jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งเรียบๆดูแพง แบบทันสมัยนะคะ ถึงอายุจะเยอะหน่อย แต่ก็ใช้งานดีค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถเก๋งบ้านๆ Toyota camry เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงใช้งานได้ สอง ระบบเลยค่ะ ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงเล่มค่ะ ถ้าไม่ใช้ก็ไปถอดออกได้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในตัดลายไม้ดูสวยงาม ดูเรียบ ดูมีเสน่ห์แบบผู้ดีนะคะ มีแอร์ตอนหลังเย็นฉ่ำสบายทั้งคัน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เครื่องดี สีสวย แอร์เย็น ภายในสะอาด ภาษี หกเก้า ค่ะ เอกสารพร้อมโอนเลยค่ะ รถพร้อมใช้นะคะ พร้อมขับกลับกันได้เลยค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาตัดเงินสดคันนี้ สนใจติดต่อนัดดูรถหรือว่าต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ควรเดินทางไปดูด้วยนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ